ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึง เจริญธรรมญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเหล่านั้น ข้าพระพุทธเจ้า ได้นอบน้อมเข้าเฝ้า ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ถ้าเกิดว่าเรา จะทำอะไรก็ตาม แต่เราเป็นคนขี้เกียจ ในสิ่งที่จะทำนั้น หรือว่าเราขี้เกียจนะเจ้าค่ะ เราจะมีวิธีแก้ไข ความขี้เกียจของเรานั้น ยังไงดีล่ะเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย โดยปกติแล้ว มนุษย์เรานั้น จะมีความสามารถ อยู่ในตัวในตน ของทุกๆคน ลูกเอ๋ย โดยปกติแล้ว มนุษย์ทุกคนนั้น ก็จะมีสิ่งที่ตนนั้น ทำได้อยู่แล้ว หากว่าตนนั้น มีแรงจูงใจ ในสิ่ง ที่จะทำ ฉะนั้นลูกเอ๋ย สิ่งที่ทำให้เรานั้น จะหายจาก ความขี้เกียจนั้น ก็คือเราต้องมีแรงจูงใจ หากว่าเรานั้น มีแรงจูงใจ ให้เราทำในสิ่งต่างๆทั้งหลาย เราก็จะทำ ลูกเอ๋ย เช่นถ้าหากว่าเธอ อยากจะกินอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่อร่อยมาก แต่อยู่ไกลจากตัวของเธอ แต่ความอยากของเธอนั้น มีมาก เธอก็ต้องดิ้นรนขวนขวาย เพื่อที่จะไปให้ถึงในที่นั้น เพื่อที่จะได้กิน ลูกเอ๋ย เช่นว่า หากว่าเธอนั้น มีความปรารถนา ที่จะได้ในสิ่งของสิ่งใดชิ้นหนึ่ง เธออยากจะได้มันอย่างแรงกล้า เธอนั้น ก็จะพยายาม ทำทุกสิ่ง ทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา อย่างนั้นใช่ไหมลูก หรือไม่ก็เปรียบเสมือน หากว่าเธอ เกิดความต้องการ ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ให้บุคคลผู้นั้น มาเป็นคนของเธอ หรือมาอยู่ด้วยอยู่ร่วมเป็นคู่รักกัน ความต้องการอันแรงกล้าของเธอนั้น ก็จะทำให้เธอ ทำได้ทุกสิ่ง ทำได้ทุกอย่างแม้แต่บางคน หากไม่ได้มา ก็ยอม พลีแม้แต่ชีวิต ลูกเอ๋ย ฉะนั้น มนุษย์นั้น มีความพยายามมีความสามารถ ที่สูงมาก อยู่ในดวงจิตของทุกคน แต่สิ่งที่ไม่ทำ ก็เพราะว่าไม่มีแรงจูงใจ สิ่งที่ขี้เกียจนั้น ก็เพราะว่าเรายังไม่รู้ถึงเหตุและผล ที่แท้จริง ว่าทำไป เพื่ออะไร เราก็เลยยังขี้เกียจ เราก็เลยยังไม่อยากทำลูกเอ๋ย ฉะนั้นการแก้ไขความขี้เกียจ ก็คือให้เรานั้น รู้ตัวรู้ตน รู้ในสิ่งที่ทำว่าทำไปเพื่ออะไร ทำแล้วได้อะไร ทำทำไม เมื่อเรามีแรงจูงใจ มีสิ่งที่เรานั้น รู้แล้วว่าต้องทำเพื่ออะไรเพราะอะไร เราก็จะมีความ ตั้งใจ ในสิ่งที่ทำ เราก็จะทุ่มแรงทุ่มทุนทุ่มใจ ทุ่มได้ทั้งชีวิตที่จะทำลูกเอ๋ย แม้แต่ความตาย เราก็จะไม่กลัวอย่าว่าแต่ความขี้เกียจเลยลูกเอ๋ย เราจะทำได้ทุกสิ่งทนได้ทุกอย่าง ขอเพียงแค่ให้เรานั้น รู้ว่า เราทำ ไปเพราะอะไรเพื่ออะไร มีแรงจูงใจ ให้กับเรา เราก็จะอยากที่จะทำ เราก็จะดิ้นรนที่จะทำ เราก็จะทำไป โดยที่ไม่ขี้เกียจเลยลูกเอ๋ย นี่แหละลูก คือวิธีแก้ไขความขี้เกียจ เราต้องรู้เหตุและผล ต้องมีจุดมุ่งหมายเป้าหมายของในสิ่งที่จะทำ มีแรงจูงใจ แล้วจะทำให้ ความขี้เกียจของเรานั้น หายไปลูกเอ๋ย
พระพุทธเจ้าเจ้าขา เช่นเดียวกันกับการที่เราจะนั่งสมาธิ สวดมนต์การรักษาศีล การทำความดี ที่เราถ้าหากว่าขี้เกียจทำ เราก็ต้องหาเหตุของมันให้เจอใช่ไหมเจ้าคะ ว่าทำเพื่ออะไร เราก็จะไม่ขี้เกียจอีกอย่างนั้นใช่ไหมเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย การทำสิ่งใดๆก็ตามลูกเอ๋ย หากว่าเราขี้เกียจ เราก็จงหา สิ่งที่จูงใจของเราให้ได้ แล้วเราก็จะเลิกขี้เกียจเอง เช่นว่า ถ้าหากว่าเธอนั้น ขี้เกียจสวดมนต์ เธอก็ลองหาดูสิ ว่าสวดมนต์แล้วดียังไง สวดทำไม สวดเพื่ออะไรเพราะอะไร ทำไมต้องสวด ลูกเอ๋ย เธอก็ลองหาดู ว่ามีความดีอะไร สิ่งดีอะไรวิเศษอะไร ที่ซ่อนอยู่ ในการสวดมนต์นั้น เมื่อเธอ หาเจอแล้ว เธอรู้ได้ด้วยตัวของเธอเอง เธอก็จะมีความปรารถนา ที่จะทำ ลูกเอ๋ย จงหาให้เจอเถิดลูก ว่าความสุข ว่าสิ่งที่ดีในการสวดมนต์นั้น คืออะไร เมื่อเธอรู้เหตุและผล รู้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในการสวดมนต์นั้น เธอก็จะมีความปรารถนา ที่จะทำ
พระพุทธเจ้าเจ้าขา แล้วการ สวดมนต์มีอะไรที่ดีอยู่ในนั้นเหรอเจ้าคะขอพระองค์โปรดทรงเมตตา อธิบายด้วยเถิดเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย การสวดมนต์นั้น เป็นการฝึกฝนเรา ให้เรานี้ มีความอดทน มีความขยัน ฝึกฝนให้เรา มีสมาธิ ตั้งมั่น ฝึกฝนให้เรารู้จักเสียสละ เวลาที่มัวแต่ ไปยุ่งยุ่งอยู่กับในเรื่องนั้นเรื่องนี้ รู้จักเสียสละเวลา มาทำความดี ทำให้เรานี้เข้าใจ ว่าการตรัสรู้นั้นมีคุณค่าแบบไหน เรารู้คุณขององค์พระพุทธ ว่าองค์พระพุทธนั้น ดียังไงทำไมเราต้องเคารพบูชา ทำไมเราต้องทำตาม เรารู้คุณของพระธรรม ว่าพระธรรมนั้นมีคุณประโยชน์เช่นไรทำไมเราต้องทำตาม เราก็จะรู้คุณ ของพระสงฆ์ ว่าพระสงฆ์นั้นมีคุณประโยชน์เช่นไร ทำไมเราต้องเคารพนับถือบูชา เมื่อเรารู้และเข้าใจสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็จะทำให้เรานอบน้อมต่อองค์พระพุทธนอบน้อมต่อองค์พระธรรมนอบน้อมต่อองค์พระสงฆ์ ก็จะทำให้เรา เข้าถึงคุณงามและความดี เมื่อเราเข้าถึงความดีเรานอบน้อมต่อพระพุทธเจ้าเพื่อประพฤติปฏิบัติธรรมตาม คำสอนสั่งของพระองค์ เมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็นอบน้อมเคารพต่อพระสงฆ์เพราะว่าเป็น ผู้ที่ สืบทอดพระพุทธศาสนาและเป็นที่พึ่ง ของลูกหลานทั้งหลาย ที่มีความนับถือ ในองค์พระพุทธพระธรรม นับถือในศาสนาพุทธเมื่อเรานับถือเราก็ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนนั้น ในที่สุดเราก็จะได้มาด้วยความสุขความสงบ ได้มาด้วยความพ้นทุกข์ ลูกเอ๋ยเมื่อเราเข้าใจ องค์พระพุทธว่าสอนอะไร องค์พระธรรมว่าสอนอะไรและประพฤติปฏิบัติตาม นอบน้อมต่อองค์พระสงฆ์ ความหลุดพ้นนั้นก็จะก่อเกิดแก่เราเมื่อเรารู้แล้วว่า สิ่งที่ดีคุณประโยชน์ที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ในการสวดมนต์นั้น มีหลากหลายอย่าง เราก็จะมีความปรารถนา ที่จะสวดมนต์
แล้วการนั่งสมาธิล่ะเจ้าคะ
พระยาธรรมเอ๋ย ไม่ว่าเธอนั้นจะทำอะไรก็ตามลูกเอ๋ย หากว่าเธอแสวงหาให้เจอความสุขในสิ่งที่ทำเจอสิ่งที่ดีที่ซ่อนที่สอนอยู่แล้วนั้น เธอย่อมมีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำ หากเธอขี้เกียจนั่งสมาธิ นั่นเป็นเพราะว่าเธอยังไม่เจอ ความสุขในการนั่งต่างหากเล่าเธอยังไม่รู้ถึงประโยชน์ ถึงสิ่งที่ว่าทำไมต้องนั่งสมาธิ ฉะนั้นเธอต้องทำตัวทำตนของตนนั้นให้เข้าถึงความสุขความสงบในการนั่งสมาธิ แล้วก็จะทำให้เธอ มีความปรารถนา ที่จะทำที่จะฝึกเอง หากเธอยังขี้เกียจอยู่ เธอจงหาให้เจอเถิดลูกเอ๋ย ว่ามีอะไรนะที่ดีที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ในการทำความดี ขี้เกียจทำความดีไม่อยากทำ เธอก็ลองหาดู ว่าอะไรล่ะที่ดีที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ ในการทำความดี เมื่อเจอแล้วมีแรงบันดาลใจ มีแรงจูงใจเธอก็จะ หายขี้เกียจลูกเอ๋ยเมื่อเธอเจอความดีเจอความสุขที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ในสมาธิแล้วเธอก็จะมีความปรารถนา ที่จะทำสมาธิ เธอรู้แล้วว่ามีความดีใด ที่ซ่อนที่ซ้อนอยู่ในการรักษาศีลภาวนาฟังธรรมสร้างบุญและบารมี ก็เกิดสิ่งใด เมื่อเธอรู้เช่นนั้นแล้ว ความขี้เกียจในการทำทุกสิ่งทำทุกอย่างของเธอนั้น ก็จะหายไป ลูกเอ๋ยเช่นดังองค์พระพุทธเจ้าองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า องค์พระอรหันต์ รู้แล้วว่า เมื่อรักษาศีลทำคุณงามความดีสร้างสมบารมี จนถึงจุดที่เต็มก็จะได้รับความพ้นทุกข์ก็จะเจอความสุขที่แท้จริง เมื่อมีแรงจูงใจและรู้ด้วยตนอย่างแน่ใจแล้วว่า จะเป็นเช่นนั้นจริง แม้แต่ชีวิตก็ไม่เสียดายลูกเอ๋ย ความตายก็ไม่กลัว ลูกเอ๋ย จึงทุ่มแรงทุ่มกายทุ่มใจ ทิ้งทุกอย่างละทุกสิ่ง เพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติกระทำให้ได้รับความสำเร็จอย่าว่าแต่ความขี้เกียจเลยลูกเอ๋ย ความขี้เกียจนั้น มันทำอะไร ไม่ได้อีกเลยหากว่าเรานั้น มีแรงจูงใจและรู้ได้ด้วยตนของเราเอง หากว่าเรารู้แล้วว่าจะได้เช่นนั้นเป็นเช่นนี้จริงๆเราก็จะทำ อย่างไม่สนใจอะไรเลย ลูกเอ๋ยอย่าว่าแต่ความขี้เกียจเลยที่มันจะหายไป สิ่งอื่นๆที่กลัวที่โกรธที่โลภที่หลงความทุกข์ทั้งหลายก็จะหายไปความยึดติดความกังวลสิ่งเหล่านั้นก็หายเหมือนกัน ขอเพียงแค่ให้เรานั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจ รู้ว่าทำเพื่อสิ่งใดทำเพราะอะไรทำแล้วได้อะไร เราก็จะมีความตั้งใจในการทำและธรรมชาติของดวงจิตธรรมชาติของมนุษย์นั้นก็จะมีสัญชาตญาณที่ซ้อนอยู่ในทุกๆคน ที่จะทำให้แต่ละคนแต่ละดวงจิตนั้น มีความสามารถ มากที่สุด และสามารถที่จะทำทุกสิ่งทำทุกอย่างตามที่เราต้องการที่จะทำได้ขอเพียงแค่ให้เรา ทำลูกเอ๋ย
พระองค์เจ้าขา แล้วถ้างั้นถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีความปรารถนาที่จะเผยแผ่ธรรมหรือว่าแสดงธรรมหรือว่า ทำอะไรก็ตามที่ต้องทำนะเจ้าค่ะ เราไม่อยากจะทำแต่ก็ไม่ได้อยากจะทำอยากก็ไม่มีไม่อยากก็ไม่มี ทำไปเฉยๆมันก็เลยทำให้เราไม่มีแรงจูงใจ ในการทำนะเจ้าค่ะแล้วเราจะทำยังไงล่ะเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย เธอก็ลองมองให้เห็น ประโยชน์ของความอยาก ถ้าเธออยากทำ เธอก็มองให้เห็นประโยชน์ในสิ่งที่อยากทำ ถ้าเกิดเธอทำไปแล้ว เกิดประโยชน์มากเท่าไหร่ เกิดประโยชน์อะไรบ้าง เกิดประโยชน์กับบุคคลผู้อื่นและตนเองแค่ไหน เธอก็ลองพิจารณาดู ถ้าเกิดว่าเธอไม่อยากทำ เธอก็ลองพิจารณาดูสิลูก ว่าถ้าไม่อยากทำแล้ว มันเป็นยังไง ซ่อนด้วยอะไรอยู่ในความไม่อยากนั้น ความดีในความอยากก็มี สิ่งที่ดีในความไม่อยากก็มี ลูกเอ๋ย ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ต้องอยาก และไม่ต้องไม่อยาก ทำใจเป็นกลางๆ ประพฤติปฏิบัติไปตามเหตุสมควรนั่นแหละลูก ดีแล้วจะได้ไม่มีความลุ่มหลงในสิ่งที่ทำ
สาธุเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าเจ้าค่ะ พระองค์จะเมตตาสอนสั่งทำอะไรกับลูกเพื่อนำไปเผยแผ่อีกแล้วเจ้าค่ะ
พระยาธรรมเอ๋ย คนเราทุกคนนั้น มีความสามารถ ลูกเอ๋ย ฉะนั้นจงอย่าดูถูกความสามารถของตน ลูกเอ๋ย คนเราทุกคนนั้นมีเวลา ที่จะตั้งขึ้นอยู่และดับไป ฉะนั้นจงอย่าดูถูกเวลาที่ตนมีอยู่ อย่ามองข้ามมัน อย่ามัวแต่ปล่อยให้ความขี้เกียจ ครอบงำและทำให้เราเสียเวลาไปวันๆครอบงำ ทำให้เรากลายเป็นคนไม่มีความรู้ความสามารถ เกิดมาแล้วก็ตายฟรี ตายเพราะว่าขี้เกียจ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์เลย ตายเพราะว่าเกิดมาแล้ว ทิ้งเวลาให้เสียไปเปล่าๆ ลูกเอ๋ย อย่าปล่อยให้ตนตายฟรี เสียเวลาฟรี อย่าปล่อยให้ความขี้เกียจ อย่าปล่อยให้สิ่งที่เกิดประโยชน์มาทำให้เรานั้นต้องสูญเสียเวลาลูกเอ๋ย จงคิดดูว่าตนจะต้องทำอะไรดี สิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์หาแรงจูงใจให้ได้ และจงทำลายความขี้เกียจนั้นไปเถิดลูก ลูกนั้นจึงจะเป็นผู้ที่เกิดแล้วและได้ประโยชน์ในสิ่งที่เกิดจึงจะไม่เป็นผู้ที่เสียดายที่เกิดมาเสียแรงพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเปลืองข้าวปลาอาหารลูกนั้นจะได้ไม่เป็นผู้ที่ตายฟรีตายฟรีเพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรลูกเอ๋ยจงรักษาเวลาของตนให้ดีและจง นำเอาสิ่งที่ดีมาดึงตนนั้นให้ทำสิ่งที่เกิดประโยชน์อย่ามัวแต่ขี้เกียจเลย
สาธุเจ้าค่ะ แล้วลูกจะนำไปประพฤติปฏิบัติตามนะเจ้าค่ะ และจะนำไปเผยแผ่ ให้แก่ญาติบุญผู้อื่นๆได้ฟังเช่นเดียวกันกับลูก เพื่อที่จะได้ก่อเกิดประโยชน์แก่บุคคลเหล่านั้นที่ประพฤติปฏิบัติตาม ให้ผีขี้เกียจนั้นมันหายไปเจ้าค่ะสาธุ